สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่อง E-พ่อ chanel นะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการ ใส่ช่อง USB เพื่อสำหรับชาร์จแบตเตอรี่มือถือนะครับ ก่อนอื่นก็ แนะนำก่อนนะครับ อันนี้คือ รถผมเป็น Toyota Altis ปี 08 นะครับ โดยผมซื้อ เจ้าช่อง เสียบ USB เพื่อชาร์จมือถือนะครับ มาจาก Lazada ในราคา 120 บาทนะครับ รถผมรุ่นนี้มันไม่มีนะครับ ผมต้องมาแปลงซื้อ ใส่เอาเองนะครับ อันนี้เราก็เลือกขนาดวัดขนาดนะครับ อันนี้คือ สำหรับใส่รถเก๋งนะครับ มันจะมีขนาดเล็กกว่าใส่รถกระบะนะครับ ถ้าใส่ เจ้า Toyota Vigo นะครับ ตัวมันจะใหญ่กว่านี้นะครับ ต้องเวลาซื้อต้องเลือกตัวให้ถูกครับ นี่ผมก็จะมาจ้ำ สำหรับเสียบสายไฟนะครับ จ้ำที่ ปลั๊กต่อสายไฟนะครับ ใช้ครีม จ้ำย้ำไปนะครับ พอเวลาที่เราไปต่อ เข้ากับ สายไฟขั้วบวกขั้วลบในรถนะครับ เราก็จะสามารถใช้ตัว ย้ำสาย จ้ำเข้าไปโดยตรงกับ สายไฟเดิมได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะจ้ำแล้วก็ ทดสอบดูความแข็งแรงของการย้ำสายนะครับ พอใส่เข้าไปก็ ย้ำได้เลยนะครับ ตัวย้ำนี่ไม่มีแถมมานะครับ ผมต้องหาซื้อแยกต่างหากนะครับ ใน พวก Shopee Lazada เหมือนกันนะครับ นี่ไอตัวนี้คือ ตัวที่จะหนีบสายไฟนะครับ ในรถนะครับ แล้วก็จะเอาหัวที่ย้ำนะเสียบ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือการทำงานของมัน มันก็จะง่าย กว่า วิธีการปอก สายไฟแล้วก็พันสายนะครับ มันจะอยู่ดีกว่านะครับ แล้วก็เหมือนมีฉนวนหุ้มให้ด้วยอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่ครับ รูปร่างมันจะเป็นแบบนี้นะครับ นะตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะมา รื้อนะครับรื้อเกะ เพื่อที่จะถอด ใส่เจ้าตัวช่อง USB เมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็ ช่องสำหรับใส่ USB เนี่ยผมก็จะซื้อมา จาก อะไหล่รถมือสองนะครับ แต่มันไม่มีช่องUSB มาให้นะครับ เราต้องซื้อมาใส่เองนะครับ อันนี้เราก็จะแกะกาบข้างออกก่อนนะครับ อันนี้จะงัดยากนิดนึง ค่อยๆงัดดึงออกมาตรงๆนะครับ เพราะว่าถ้างัดแรงไปเดือยล็อกอาจจะหักได้นะครับ แล้วก็เราต้องแกะเก๊ะออกก่อนนะครับ แกะเก๊ะใส่เหรียญที่จุดบุหรี่ออกนะครับ แล้วก็ ดึงเก๊ะเหรียญที่ เขี่ยบุหรี่ออกมา มันถึงจะเอาตัวนี้ออกได้นะครับ เอาที่ครอบเกียร์ออกก่อนนะครับ เพื่อที่จะง่ายในการทำงานนะครับ ยกชุดครอบ คันเกียร์ออกมา แล้วก็ เอาที่จุดบุหรี่นะครับ เกะใส่ที่จุดบุหรี่ออกมา เราก็เห็นสายไฟนะครับ มีหลายเส้นมากเลย แต่จะมีสาย2เส้นนะครับ ที่มีไฟ มาเลี้ยง ระบบ เจ้าตัวที่จุดบุหรี่นะครับ เราก็ไล่ไปก็จะเจอ2สาย คู่กันมาที่มาจากด้านหน้าเครื่องนะครับ อันนั้นมันก็จะเป็นสายไฟขั้วบวกขั้วลบมาให้เรานะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาเจ้าตัวย้ำเมื่อสักครู่นะครับ ที่ผม ย้ำไว้แล้วก็ไอตัวหนีบสายไฟเพื่อที่จะ เจาะสายไฟ2เส้นเนี่ยครับ เพื่อที่จะต่อไฟเข้ากับช่อง USB ของเรานะครับ อันนี้หาสายไฟเจอแล้วเดี๋ยว ก็ จะเอาชุดนั้น อันนี้คือชุดที่ต่อสำเร็จนะครับ มันก็จะมี ปลั๊กแบบต่อสำเร็จ แต่นี้ก็คือผมไม่ได้ซื้อปลั๊กแบบต่อสำเร็จมานะครับ ผมก็ต้องมาจำสายเอานะครับ แต่บางท่านก็สามารถจะปอกสายแล้วก็เอาใช้สายพันแล้วก็ เทปพันสายไฟพัน ได้อีก ชั้นนะครับ อันนี้คือผม ลองใช้แบบนี้ดูนะครับ เผื่อมันจะโอเคนะครับ ดู มี ราคานิดนึงแต่มันก็บดบังอยู่ด้านในอยู่ดี นี่นะครับ เอาเจ้าตัวย้ำสายไฟนะครับ ย้ำสายไฟมา ย้ำใส่กับสาย ขั้วบวกขั้วลบนะครับ ที่ไฟผ่านมากระแสไฟผ่านมาครับ แล้วก็เราก็ใช้คีมหนีบเข้าไปนะครับ ไอตัวนั้นมันก็จะบาดเข้าไปใน เนื้อพลาสติกสายไฟนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นโลหะนะครับ จะไปหนีบอยู่กับ ทองแดงด้านในพอดีนะครับ เนี่ยเป็นการบีบเข้าไปอย่างเงี้ยครับ มันก็จะบาดเข้าไปในเนื้อ สายไฟแล้วก็ ตัวโลหะเป็นหนีบอยู่กับเนื้อทองแดงนะครับ แล้วเราก็จะเอา หัวที่เราย้ำมาเสียบเข้าไปนะครับ ให้เป็นเขาน่าจะเรียกว่าหางปลานะฮะ ไอ้เจ้าตัวที่ผมย้ำไว้เมื่อสักครู่นะฮะ หางปลาแบบแบนๆนะมา เสียบย้ำเข้าไป อันนี้เดี๋ยวผมย้ำทั้งสองเส้นก่อนนะครับ พอถ้าเราย้ำเสร็จทั้ง2เส้นนะครับ เราก็จะเอาไอ้ตัวนั้นนะครับ มาเสียบใส่นะครับ หลังจากที่เราย้ำแล้วนะครับ เราก็ ควรจะเช็คไฟนิดนึงครับ เผื่อ เจ้าตัวที่เราย้ำเข้าไปหนีบเข้ากับสายไฟนะ มัน หน้าสัมผัสมันไม่สัมผัสกับ สายไฟด้านในนะครับ สายทองแดงด้านในนะครับ อันนี้ผมก็จะเสียบตัวนี้ดูก่อนนะครับ พอเสียบเสร็จแล้วก็ลองบิดสวิตช์กุญแจเราก็จะรู้นะครับว่าไฟเข้าหรือไม่เข้านะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเอาช่อง USB ใส่ไปก่อนนะครับ อันนี้ใส่จากด้านนอกได้เลยนะครับ ใส่ล้อจากด้านนอกแล้วก็กดเข้าไปนะครับ มันก็จะมีเขี้ยวล็อกของมันนะครับ มันก็จะเข้าไปเลย อันนี้ผมทดลองเอามาใส่แค่ช่องเดียวก่อนนะครับ ทีแรกว่าจะเอามา2ช่อง แต่นี่คือมันก็จะเป็นช่อง USB ทั้งคู่นะครับ แต่ อีกช่องหนึ่งผมกะว่าจะใช้เป็น USB กับ ตัว USB Type C นะครับ อีกช่องหนึ่ง แต่อันนี้ก็จะเป็น USB ล้วนๆนะครับ ช่อง2ตัว แต่ตอนนี้ผมก็จะเอา ช่องที่เป็น Type C เข้ามาใส่ด้วยเพื่อที่สำหรับจะชาร์จแบตพวก iPhone หรือว่าโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆที่รองรับ Type C นะครับ มันก็จะใช้สายนั้น เสียบเข้าได้เลยนะครับ อันนี้ผมกดย้ำสายอีกทีนะครับ เพื่อความ มั่นใจนะครับว่า ไอ้เจ้าตัวย้ำสายไฟเรา เสียบ เข้าไป หน้าสัมผัสกับสายทองแดงด้านในนะครับ ก็เสียบปลั๊กดูนะครับ พอเสียบปลั๊กเสร็จนะครับ เดี๋ยวก็จะเปิดสวิตช์นะฮะ เปิดสวิตช์ไฟเราก็จะ ดูว่าไฟเข้าหรือเปล่านะถ้าไฟเข้ามันจะขึ้นมีไฟแสงสีฟ้าติดนะครับ แต่ถ้าไฟไม่เข้าก็คือมันก็จะเงียบแบบนี้นะอันนี้คือผมเปิดสวิตช์ไฟนะครับ ไฟแสงสีฟ้าก็จะติดขึ้นมาดี ก็ทำให้เรารู้ว่ามีกระแสไฟผ่านเจ้าช่อง USB ช่องนี้แล้วก็เอาโทรศัพท์มาลอง เสียบชาร์จดูนะ นี่ครับ เสียบชาร์จแล้วไฟเข้านะครับ เดิมนะครับ ของเดิมที่ผมใช้อยู่ทีแรกเลย ผมก็จะใช้ เจ้าตัวเสียบกับช่องจุดบุหรี่นะครับ แต่นี้ผมรู้สึกว่ามันเกะกะไป ผมก็เลยจะ เอามา DIY แบบนี้ใส่ดีกว่า น่าจะดูเรียบร้อยกว่า แล้วใช้งานง่ายดี นี่คือตัวที่ผมจำหนีบเข้าไปกับสายไฟนะครับ เราไม่ต้องมาพันเก็บนะครับ เพราะว่ามันจำแล้วเหมือน หุ้ม ให้เราทันทีนะครับ สายไฟไม่โผล่ไม่อะไรออกมา นี่นะครับ เรียบร้อยเดี๋ยวก็ประกอบเกะกลับเข้าเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ตัวนี้จะมีที่ปิดช่อง USB ให้ด้วยนะครับ มีซิลิโคนยางปิดให้ด้วยนะฮะ นี่ฮะ เวลาไม่ใช้งานก็สามารถจะปิดได้ แต่ผมรู้สึกว่ามันเกะกะไปนิดนึงครับ เอาแบบไม่มีดีกว่า หรือ เพื่อนๆ หรือใครจะซื้อแบบ ที่บอกโวลต์ด้วยได้ก็ดีนะครับ ก็สามารถจะใช้งานได้ครอบคลุมนะครับ